สวัสดีครับสวัสดีอยู่กับสุริยา พาบรรทุกนะ อันนี้รถเสียตองนะ วันนี้สุริยา พาบรรทุกมาได้คิว3นะ แต่ว่าเขาบอกว่าตู้นี้เขาจะเอาของก่อนนะเขาก็เลยลงตู้นี้ก่อน ก็ได้ คิว1โดยบังเอิญนะเขาเรียกโดยอะไรนะ โดยฟลุกโอเคครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอาย
นี่เราลงเสร็จแล้วนะครับ อันพี่ยอด Q3 นั้นกำลังถอยไปลงนะครับ อันนี้ผมลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะออกแล้ว ปิดตู้ปิดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มาได้คิว1โดยฟลุกนะ แต่จริงๆลูกค้าเขาบอกว่าของที่เขาจะต้องใช้ตอนเช้านะครับ มันอยู่ในตู้ผม เขาก็เลยให้ ไปลงก่อนออกมา อย่างนี้นะครับ ก็ตีวงนิดหน่อย ตีวงเท่าที่ตีวงได้ เพราะว่าผมน่าจะเลยไปเลน1.5หรือเลน2ในบางครั้งนะ เพราะว่าหางมันจะ เบียดแต่ว่าผมจะพยายามตีแค่เลนเดียว มันจะได้ไม่ไปกวนรถเลนขวา เข้าป่าไปนิดนึง ก็เดี๋ยวพาไปดู เส้น ที่ตัดใหม่แต่ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอก ด้วยที่ GPS มันไม่ค่อยขึ้นนะ ผมเช็คดูหลายรอบแล้วมันไม่ค่อยขึ้นและ ทาง เบี่ยงหรือทางที่จะเลี้ยวเข้าอ่ะ มันมีเลนเดียวแล้วมันเล็กมากแล้วป้ายมันก็เขียนว่าบางบัวทอง ซึ่งจริงๆแล้วมันวิ่งเข้ากรุงเทพได้นะครับ มันจะวิ่งเข้าถนนกรุงเทพนนท์วิ่งเข้าปากเกร็ด คือแบบไม่ต้องเลี้ยวอ่ะ แล้วก็วิ่งเข้ามินบุรี เป็นหลักสี่เป็นอะไรนะ เป็นเจ้งวัฒนะเป็นรามอินทราตรงไปเลยที่ผมเคยรีวิวไปรอบก่อน เหมือนว่ามันเลี้ยวตรงนี้เข้าเมืองเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมหาชื่อถนนยังไม่ได้นะ แต่จริงๆมันก็คือ เขาบอกว่ามันมาจากเส้นตัดมาจากไซน้อยอ่ะไซน้อย เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูตรงทางเข้า เพราะว่าถ้าเพื่อนๆที่รู้จักอยู่แล้วนะครับ ที่เพื่อนๆที่รู้จักอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะก็ดูเพื่อความบันเทิงไปส่วน เพื่อนๆหรือคนอื่นที่ยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าทางเข้ามันยังไง เพราะว่าป้ายมัน ไม่ค่อยชัดเจนนะ GPS มันไม่ค่อยขึ้นนะ มันจะขึ้นเป็นบางครั้งอ่ะผมลองดูหลายรอบแล้ว เวลาผมพิมพ์หามันจะไม่ค่อยขึ้น เพราะว่า เหมือนว่ามันยัง ใหม่ ถ้า ผมเดานะ ตรงเนี้ย มันเหมือนจะ เขาทำมานานละหลายปีแล้วแหละ แล้วแต่มันยังไม่ตัดต่อกันโดยสมบูรณ์อาจจะสะพานบางสะพานหรือถนนบางเส้นมันยังไม่เสร็จมันก็เลยยังไม่ได้เปิด ให้ใช้อย่างเป็นทางการ แต่มันเปิดใช้อย่างเป็นทางการตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ไม่ทราบนะ ผมเพิ่งจะ มาได้วิ่ง รถจริงๆ อีกทีก็ตอนประมาณสัก 5-6 เดือนที่แล้วผมก็เพิ่งทราบแหละ ผมก็เพิ่งทราบ ก่อนนั้นน้องถามผมว่ามาเส้นนี้ยังไงผมก็บอกว่าให้มาเส้น345วิ่งเข้าปทุมออก345เนาะผมไม่รู้ว่ามันขึ้นแจ้งแล้วมันตัด รามอินทราตัดแจ้งและตัดมากาญจนาได้โดยที่ไม่ต้องเลี้ยวอะไรเลยข้าม สะพานข้ามแยกอย่างเดียวเดี๋ยวพาไปดูโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ในเส้น340ที่มาจากสุพรรณมาจากแยกนพวงศ์ มาจาก หลายๆที่เลยเส้นนี้ถ้าวิ่งจริงๆตรงเข้าไปมันก็จะเป็นเส้น345ถ้าวิ่งตรงเข้าไปนะครับเป็นเส้น345แล้วก็จะเข้าที่ รังสิตปทุม จริงๆมันก็ต่อเนื่องไป ได้ถึงรังสิตนครนายกนั่นแหละแต่ว่า เราถึงแยกตรงนี้มันเป็นแยกตรงที่มันเป็นกาญจนา กาญจนา น่าจะฝั่งตะวันตกเหรอ กาญจนานะครับก็คืออันนี้เดี๋ยวกาญจนาหมายเลข9เนาะตามป้ายหมายเลข9ทีนี้ถ้าออกซ้ายไปนะครับมันก็จะเป็นวงแหวนรอบนอกที่จะไปทางบางปะอินถ้าตรงไปนะครับมันก็จะเป็นเส้น345เข้ากรุงเทพเข้าปทุมเมื่อกี้นะตามป้ายนะ ทีนี้ มันจะมีป้ายหนึ่งบอกว่าบางบัวทองตลิ่งชันนะให้เราเลี้ยวไปฝั่งนั้นนะครับ เลี้ยวไปฝั่งนั้น การที่จะเข้าลาดกระบังหรือการที่จะเข้ากรุงเทพฝั่งข้างโน้นนะครับ มันอยู่ตรงข้ามเรานี่เองนะฮะถ้าเราวิ่งออกบางบัวทองเฮ้ยปทุมบางปะอินปทุมเนี่ยเราก็จะไปขึ้นมอเตอร์เวย์รอบด้านซ้ายนะครับรอบด้านซ้ายไป ลาดกระบังหรือถ้าเราจะออกบางบัวทองแล้วออกตลิ่งชันแล้ววิ่งเส้นหมายเลข9ไปเรื่อยๆมันก็จะไปผ่านพระราม2สุขสวัสดิ์ บางนาแล้วก็ไปลาดกระบังได้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่านี่จะพาไปเส้นที่ว่ามันตัดตรงกลางนะ จะพาไปเส้นที่ตัดตรงกลางที่มันป้ายไม่ชัดเจนนะครับผมก็เลยมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันเอาให้มันชัดๆไปเลยว่ามันเลี้ยวตรงนี้นะหลายคนนะครับหลายคนรู้แล้วแหละเนี่ยนะเราออกไปทางไอ้บางใหญ่ตลิ่งชันนะครับบางใหญ่ตลิ่งชัน ผมว่าหลายคนทราบแล้วแหละแต่ก็ยังมี น้องๆใหม่นะผมว่าอาจจะยังไม่ทราบเนาะ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วครับนิดเดียว พอเราเลี้ยวมาใต้วงแหวนอะไรตรงอย่างเงี้ยนะครับพอเราเลี้ยวมาแล้วนะครับ นี่เราก็เข้ากาญจนาเรียบร้อยนะครับเราเข้ากาญจนาหมายเลข9อันนี้เรากาญจนาหรือมอเตอร์เวย์ หมายเลข9เส้นนี้นะครับ มันก็คือที่เราอยู่ตรงนี้มันก็คือการหันหน้าไปทางพระราม2นะครับ ที่เขาบอกว่าไปตลิ่งชันอะไรได้นั่นแหละไปพระราม2ได้นะครับไปสุขสวัสดิ์ไปอะไรก็คือวิ่งตามเส้นนี้เลยก็จะไปมีด่านเก็บ เงินจะผ่านบางใหญ่บางอะไรไปบางเค เอกชัยบางบอนอะไรแล้วก็ไปขึ้นด่านเก็บเงินพระราม2แล้วก็ไปทางสุขสวัสดิ์ ข้าม ไปฝั่งโน้นนะครับถ้าจะไปลาดกระบังก็วิ่ง ไปต่อหมายเลข7นะครับแล้วก็เข้าลาดกระบังประมาณนี้แต่ทีนี้เราไม่ไป เราจะพาวิ่งเข้าในเมืองเลย วิ่งผ่าเมืองเลยโดยใช้เส้นเจ้งวัฒนะก็คือเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นสะพานข้างหน้าเรานะ ก็คือมาจากไซน้อยนะครับมันเป็นเส้นไซน้อย ขวามือมันจะเป็นเส้นไซน้อยแล้วเป็นเส้นไซน้อยที่วิ่งข้ามกาญจนา เส้นไซน้อยที่วิ่งข้ามมือไม่ต้องชี้บางจอ ไซน้อยที่ข้ามกาญจนามาแล้วก็วิ่งตรงเข้าไป ในเส้นเจ้งวัฒนะที่ผมเข้าใจมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่มันผ่านถนนเส้นอะไรบ้างเนี่ยไม่ทราบนะเพราะว่าแต่ว่ามันก็เป็นเส้นตรงเลย ตรงนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะป้ายเขาจะบอกว่ามีสะพานกลับรถมีสุพรรณมีบางปะอินให้อยู่ตรงเลนขวาหรือเลนกลางอะไรเงี้ยออกซ้ายเนี่ยมันดันเขียนว่าบางบัวทองกับถนนราชพฤกษ์ มันเขียนว่าถนนบางบัวทองกับราชพฤกษ์ซึ่งที่เราเลี้ยวไปเนี่ยมันยังไม่ใช่ถนนบางบัวทองหรือราชพฤกษ์นะ ราชพฤกษ์เนี่ย เราจะต้องไปข้ามอีกนะครับเพราะราชพฤกษ์เราจะข้ามอีก นี่มันเลี้ยวตรงนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับเลนเดียว นี่ ป้ายมันเขียนแค่ว่าบางบัวทองซึ่ง คงไม่มีใครจะไปเจ้งวัฒนะแล้วมองป้ายแล้วอ๋อไปเจ้งวัฒนะมันไม่มีไง ก็มีแค่ป้ายมันมีบอกแค่บางบัวทอง ถ้าผู้เกี่ยวข้องดูคลิปนี้อยู่นะครับก็รบกวนทำป้ายให้มันชัดเจนหน่อย <laughs> ให้ดูทางเข้านะครับมันแค่นี้เองแต่อย่างที่ผมบอกนะขวามือที่เห็นสะพานนั่นน่ะ มันจะเป็นเส้นมาจากไซน้อยนะครับ เส้นมาจากไซน้อยนี่ครับ นี่ตรงเลย เดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วนะก็คือเส้นนี้นะครับ เนี่ยเราจะไปข้ามมันจะไปราชพฤกษ์ได้ก็จริงแหละแต่ว่าถ้าเราวิ่งตรงมันก็จะข้ามราชพฤกษ์มันจะเข้าบางบัวทองได้ก็จริงแต่ถ้าเราวิ่งข้ามสะพานไปทุกสะพานนะครับมันก็จะข้ามไปหมดเลยวิ่งตรงๆอย่างเดียวเลยข้ามไปจนถึง แม่น้ำนะครับแม่น้ำตรงปากเกร็ดอ่ะแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เราก็ข้ามไปอีกข้ามหลายสะพานเลย ข้ามบางบัวทอง ข้ามสะพาน อะไรนะเมื่อกี้ <coughs> นั่นแหละ แล้วก็ข้ามปากเกร็ดแล้วก็ไปเจอเซ็นทรัลข้ามตรงเซ็นทรัลอีกข้ามสะพานนะครับ เจอเมืองทองข้ามไปแล้วก็ข้ามถนนวิภาแล้วก็เข้ารามอินทรานะครับ ประมาณนี้มัน แทบจะ ไม่ได้ติดไฟแดงเลยเดี๋ยวผมคิดแบบเหมือนไม่ได้ติดไฟแดงเลยอะข้ามไปจนหมดเลย วิ่งง่ายนะครับแต่รถบรรทุกนะครับ เส้นนี้ถ้าเอาจริงๆแล้วไม่ยังไม่เริ่มจากตรงนี้นะครับเริ่มจากตรงแถวๆเจ้งวัฒนะนะครับก็คือ ติดเวลาวิ่งได้หลัง10 โมงนะครับ วิ่งได้หลัง10 โมงนะครับรถบรรทุกนะ โอเคนะครับ ชอบไลค์ใช่แชร์ถ้าอยากรู้ภาษาคอมเมนต์ครับกด Subscribe แล้วก็ดูคลิปสุริยาให้จบนะครับสำหรับคนเก่าๆเพื่อนๆที่ติดตามชาว YouTube ที่ติดตามสุริยาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆคลิปอื่นๆออกมาเรื่อยๆนะครับปะปนกันไปนะมีคอนเทนต์โน่นนี่นั่นแตกต่างกันไปเนาะรุ่นชอบก็ดูนะครับไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับก็เราจะเจอกันที่ไหนคลิป แบบไหนยังไงเดี๋ยวรอชมคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สุริยาพาบรรทุกไปแล้วสวัสดีครับ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้